แห่เทียบฉากละคร ลายกินรี บุพเพสันนิวาสค่ะ ต้องบอกว่ารวบรวมเรื่องราวตลอด สี่ ปีของลายกินรี ผู้จัดอย่างคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่นำเสนอโดยณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาค่ะ ยังคงพักการถ่ายทำไม่มีกำหนดด้วยปัญหาในเรื่องของบทละคร แล้วก็ชาวเน็ตมองว่าหรือละครเรื่องนี้เนี่ยมีอะไร พร้อมกันนี้นะคะยังหยิบยกข้อสงสัยต่างๆมาแชร์กัน ตัวอย่างเช่นผู้กำกับเองอย่างคุณอ๊อฟไม่สบายหนึ่งในนักแสดงที่ถูกวางตัวไว้ก็จากไป รวมถึงนักแสดงหมดสัญญาย้ายช่องกันไปหลายราย ชาวเน็ตรายนี้บอกว่าเข้าปีที่สามแล้วตั้งแต่ fitting แต่ถ้ารวมตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์เนี่ยก็สี่ปีได้แล้ว เหมือนมีอะไรดลใจเลยนะสำหรับละครเรื่องนี้ พี่ออฟก็ไม่สบาย เหมจากไปด้วย นิวเองก็หมดสัญญาย้ายช่อง ก๊อตหมดสัญญาย้ายช่อง บทละครแก้ใหม่ไม่เสร็จ คิวพระเอกนางเอกเลื่อน พักกองถ่ายทำบ้างชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาแล้วค่ะ แต่งานนี้เองอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนนั้นยังคงติดตามนั่นก็คือ เอาในเรื่องของฉากบางฉากนั้นนะคะ ก็ไปเทียบกันกับเรื่องของบุพเพสันนิวาสละค่ะ โดยเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน ในเวลาที่กาลเกตมุ้งมิ้งกินหมูกระทะ อยู่กับคุณพี่หมื่น หลวงอินจะกำคอแม่พุทธซ้อนอยู่แล้วค่ะ บางก็บอกลืมหลวงอินแสนสุขุมในนิยายไปก่อน อันนี้พระเอกแน่นะวิ นี่ก็เป็นชาวเน็ตนะคะที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ